ตอนนั้นนะครับ น้องวิ แอดมิด หลังจากนั้น ช่วงเช้าวันที่สามสิบ ก็ได้ไปเยี่ยมก็ยังมีอาการรู้สึกตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแต่มีความหนาวสั่น ช่วงเที่ยงผมได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมน้อง ตอนนั้นน้องหลับ ก็ให้น้องพักและเราก็เดินทางไปทำงานแสดง และในช่วงเวลานั้นประมาณ บ่ายช่วงบ่ายก็ได้รับทราบข่าวว่าน้องวิมีอาการช็อกหมดสติ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ครอบครัวก็ให้โรงพยาบาลทำอย่างเต็มที่ หลังจากวันนั้นเราก็ย้ายโรงพยาบาลไปบำรุงราษฎร์ รักษาน้องวิอยู่ประมาณหนึ่งเดือน ก็สภาพร่างกายกลับมาสู่ภาวะค่อนข้างปกติแต่ว่ามีอาการสมองบวม ไม่ไม่รับรู้ม่านตาไม่ตอบสนอง จน เรารักษากันอยู่หนึ่งเดือนแล้วย้ายไปที่โรงพยาบาลศิริราชณเวลานั้น ทุกๆกำลังใจที่ทุกคนมอบให้ที่รู้ข่าว ก็ส่งกำลังใจกันมา คุณแม่ ทำหน้าที่คุณแม่ได้อย่าง เต็มที่ที่สุด ท่านเฝ้าไม่เคยห่าง จะอยู่โรงพยาบาลไหน น้องอยู่ใน ไอ ซี ยู ไม่สามารถที่จะ นอนเฝ้าได้ ก็นอนตาม พื้น ให้ใกล้ที่สุด ดูแลน้อง ให้ใกล้ที่สุด น้องคิงที่เป็นสามีของ น้องวิก็ ดูแลน้องวิไม่ห่าง ในขณะที่ต้องตอบคำถามจาก วาคิน ว่าแม่เป็นอะไร วาคิน ก็เข้ามาเยี่ยมคุณแม่ที่โรงพยาบาลแล้วก็บอกว่าแม่หลับ หลับเมื่อไหร่จะตื่นก็ไม่รู้ จน เราใช้เวลาดูแลน้องวิปีกว่าจนถึงวันที่เราย้าย น้องวิรดา มาที่โรงพยาบาลที่ชัยนาท ที่โรงแพทย์ชัยนาท คุณหมอคุณพยาบาลทุกท่านดูแลเป็นอย่างดีทุกๆโรงพยาบาล แต่แม่ตั้งปณิธานแม่บอกกับน้องไว้ว่า เราจะมาใกล้บ้านกลับมาบ้าน ถ้าน้องจะหาย ก็ ขอให้หายมาเป็นปกติ แต่ถ้าน้องไม่ไหว กลับบ้านเรา ในช่วงระยะเวลาที่มาอยู่ที่โรงพยาบาล น้องวิก็มีอาการ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของ
หนูอาจจะไม่ได้พูดอะไรในไลฟ์นะคะ
ภายในไม่ว่าจะเป็นความดัน
ให้ทุกคนตั้งใจฟังที่พี่กุ้งพูดนะคะ
หัวใจ แต่ด้วยสภาพของน้องไม่ไม่รับรู้ น้องไม่มีการตอบสนอง หลายๆคน เคยบอกว่า ทำไมไม่ปล่อยน้องไป จะยื้อไปทำไม น้องเจ็บปวด แต่ด้วยความเป็นพี่ความเป็นครอบครัว อย่างที่ทุกคนพูดนะครับถ้าไม่เป็นครอบครัวก็จะไม่รู้ ว่าสิ่งที่เราตัดสินใจนั้น เรา อาจจะดูเห็นแก่ตัว เยียวยาหัวใจตัวเอง แต่ผมมั่นใจอย่างหนึ่งว่า น้องผมไม่เจ็บปวด น้องไม่ได้รับรู้ น้องก็ยังคงนอนนิ่ง นอนไม่รับรู้หมอจะทำอะไรพยาบาลจะทำอะไร น้องก็ ยังคงนอนเหมือนเดิมไม่มีอาการเจ็บปวดให้เราได้เห็น ซึ่ง เมื่อถึงวาระสุดท้ายนะครับคุณแม่ก็เลย บอกกับน้องว่า ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ลูก ไม่ต้องห่วงพี่ ไม่ต้องห่วงคิง แม่อยู่ตรงนี้ ถ้าหนูจะไป หนูก็ไปเลยลูก ก็ประมาณไม่เกินห้านาที ทั้งชีพจร ทั้ง หัวใจก็เริ่มแผ่วลง จนวันที่ สามสิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้องวิรดาก็จากไปด้วยอาการสงบ คุณแม่เคยพูดบอกว่า ถึงลูกฉันจะมีความรู้สึกหรือไม่ โดย โดยทางการแพทย์อาจจะมองว่าน้องเสียชีวิตไปแล้ว ขอแค่ กลับมาแล้วเห็น ได้สัมผัส ได้เห็นลูก เขาก็มีความสุขแล้ว เขาทำเต็มที่ จริงๆแล้ว เรียงร้อยถ้อยคำไว้แบบสวยงามมาก แต่อยากจะพูดจากความรู้สึก ผมต้องขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับ ที่เป็นเกียรติกับครอบครัววงเทวัน รักครอบครัววงเทวันรักน้องวิ รักผม แฟนคลับทุกคนผู้ใหญ่ทุกท่านที่ทราบข่าว ก็มาให้กำลังใจกันอย่างเต็มที่เหมือน เราได้ได้รับกำลังใจจากทุกคน ผมว่าที่จังหวัดชัยนาทที่อำเภอสรรบุรีเนี่ย มันไกลมาก หลายคนมาจาก โคราชมาจาก กรุงเทพใช้เวลาเดินทางไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมง แต่ทุกคนตั้งใจที่จะ มาส่ง ดวงวิญญาณของน้องวิ ให้ไปสู่สุคติ ในฐานะที่ผมเป็นพี่ชาย ขอขอบคุณจากใจสำหรับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาวันนี้ ทั้งท่านประธานฝ่ายฆราวาสท่านประธานฝ่ายสงฆ์ จริงๆแล้ว น้องวิให้เวลาเราทำใจมานานมาก หนึ่งปีครึ่งที่เห็นน้องนอนนิ่งๆแต่ว่า ทำใจได้ประมาณหนึ่ง พอถึงช่วงเวลาวันนี้มันก็ยังอดที่จะโศกเศร้าไม่ได้ ผม พยายามเข้มแข็งที่สุดเพราะว่าก็เหลือเราคนเดียวแล้ว มีกันแค่สองคนพี่น้อง แล้วก็ต้องเดินหน้า สืบสานลิเก กุ้งสุธิราช วิรดา จิ้งหรีดขาววงเทวัน
ขอบคุณนะคะ
ถ้าเป็นไปได้
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัววงเทวันนะคะ
ผม อยากบอกกับน้องนะ น้อง น้องเป็น ที่รักของเรา น้องคือรอยยิ้มของบ้าน เป็นเสียงหัวเราะของเพื่อน และเป็นความสุขของแฟนๆทุกคนที่เราเห็นเขา ผมเชื่อว่าทุกคนที่รู้จักน้องวิ ก็จะรู้สึกว่าวิ อ่อนน้อมตลก โก๊ะโก๊ะ ไม่เหมือนผู้หญิง เขา เขาวางตัวอยู่ในวงการแบบเด็กๆซึ่ง พ่อแม่สอนมาให้เป็นแบบนั้น ผมเองก็ อยากบอกวินะว่า ไม่ต้องห่วงนะ ถึงเวลาของน้องแล้วที่ พ่อจะมารับ ให้ไปอยู่ด้วยกัน ไม่ต้องห่วงแม่ เราก็จะดูแลแม่ให้ดีที่สุด ไม่ต้องห่วงว่าคิง เราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเช่นเดียวกัน หนูคือความภาคภูมิใจของครอบครัว คือน้องวิต่อสู้ด้วยความเข้มแข็ง อยู่เพื่อ ให้แม่ ให้พี่ ได้ทำใจจนถึงวันนี้ ความกตัญญูและความเสียสละมาจนถึงวินาทีสุดท้าย สิ่งที่น้องวิจากไป อาจจะเร็วกว่าควร แต่ยังมีอีกหลายๆอย่างที่รออยู่ สิ่งที่น้องวิฝากไว้บนโลกใบนี้นะครับก็คือความรักที่พวกเราทุกคนจะไม่มีวันลืม พี่ขอให้หนูเดินทางอย่างสงบ ไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปอยู่กับพ่อในภพภูมิที่สวยงาม และไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน วิรดา ก็ยังเป็นน้อง ของพี่ ตลอดชั่วชีวิต พี่รักหนู จะบอกว่า ขอโทษครับ จะบอกว่า จริงๆแล้วเราครอบครัวเราอะน้อยมากที่จะไปนั่งดูหนังด้วยกันอันนี้ขอนอกเรื่อง วันหนึ่งผมได้ไปดูหนังเรื่องหนึ่งกับน้องวิ ดูหนังเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่า คิดถึงพ่อ พาแม่มาดู อยากให้แม่ได้เห็น อยากให้แม่ได้ทำใจในสิ่งที่ยังติดค้างในสิ่งที่ยังห่วง แม่ยังห่วงพ่ออยู่เสมอ แม่ไม่ยอมไปไหนจะอยู่ที่สระบุรี ลูกจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ แม่จะอยู่กับพ่อจะดูแลพ่อกลัวพ่อเหงา แต่เมื่อถึงวันหนึ่งที่น้องวิป่วย แม่ไม่เคยเรียกร้องที่จะกลับมาอยู่สระบุรี แม่ขออยู่ที่โรงพยาบาลเท่านั้น พาแม่ไปดูหนัง กะว่าแม่จะต้องอิน กะว่าแม่จะต้องนึกถึงพ่อเหมือนเรากับวิ พอแม่ดูหนังเรื่องนี้จบ แม่บอกว่า แม่ไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะสิ่งที่แม่เจอมันหนักกว่านี้ มันเจ็บปวดกว่านี้ ผมว่า แม่ทำดีที่สุดแล้วนะแม่ แม่ดูแลน้องจนถึงวินาทีสุดท้าย แม่ไม่ต้องติดค้างไม่ต้องรู้สึกว่าแม่ทำได้ไม่เต็มที่ แม่ยังต้องอยู่เป็นหลักให้กับผม ต่อไปในวันข้างหน้าให้หลานวาคิน แล้วก็ ขอบคุณกำลังแรงใจอยากให้ทุกคนเมตตาเอ็นดู บ้านวงเทวันของเรา วาคินที่จะเติบโตในวันข้างหน้าเขายังไม่ได้รับรู้อะไรมากมายแค่รู้ว่า ตอนนี้ พ่อใหญ่ ขาดนางเอกลิเก และไม่มีใครที่จะเป็นนางเอก นอกจากวิ พ่อใหญ่จะมารับแม่ ขึ้นไปเป็นนางเอกบนสวรรค์ เขารู้แบบนี้ ก็ ฝากทุกๆคนขอบคุณทุกๆคนทุกๆกำลังแรงใจ แล้วก็ขออนุญาต ร้องเพลงให้น้องสักเพลงหนึ่ง อาจจะร้องได้ไม่เพราะวันนี้เพราะว่า ความตื้นตันที่เห็นท่านผู้มีเกียรติมาให้กำลังใจมันมันท่วมท้นในความคิดถึงน้องเช่นเดียวกัน เพลงนี้น้องวีร้องเป็นเพลงสุดท้าย ในชีวิตของเขา เขารักเขาชอบเพลงนี้ ขออนุญาตร้องให้กับทุกๆคนได้ฟังกันนะครับ ตาทั้งสองมองเจ้าในตอนที่เราทั้งสองยังอยู่ แต่เมื่อนี้บ่ฮู้เป็นมือสุดท้ายหรือบ่ เวลาล่วงเลยมาฝันฝ่าชีวิตความหวังตั้งต่อ เมื่อยหรือว่ายามท้อก็ยังมีเจ้า ยืนเอาไว้ ในบ่อาจหยุดทนของน้ำตา เบิ่งสายตา เจ้าก็ หวัง สิ ลา ไกล ใจ สิขาด ความ ใจคุณมอง มันว่า ยังต้องใช้ ชีวิต โดย เจ้า ยังต้องกลายเป็นของผู้ อื่น แลกชีวิตคนมาฟังแข่งทำไม เสีย เจ้าไว้ สุดท้าย ก็ยื้อบ่ได้ สักวัน ของ นาฬิกา เบิ่งสายตา เรา กำลังสลาย ใจ สิขาด ความ ลืมใจคุณมัวบ่ฮู้กำลังว่าตัวอีหยัง อยากลองใช้ชีวิตให้พันคืนอยู่ต่อไป บ่มีเงา อยากต้องลาทุกคนถูกลืมตัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์ และชีวิตคงบ่สำคัญเท่าวันเสีย เจ้าไว้ ความ ที่อยู่และคุณมัว กำลังว่าตัวอีหยัง อยากต้องใช้ชีวิตนั้นพันฝืนอยู่ต่อไปดูตรงเจ้า อยากต้องกลายเป็นคนถูกลืมว่างามตาซึมไปจนนิรันดร์ และชีวิตคงบ่สำคัญเท่านั้น เจ้าไว้ สุดท้าย ก็ยืน บ่ได้
ฝากทุกคนส่งกำลังใจให้ครอบครัวอุเทวันด้วยนะคะ
ครับขอบคุณ คุณกุ้งสุทธิราชวงศ์เทวันนะครับซึ่งเป็น พี่ชายของ น้องนางเอกวิวิรดาวงศ์เทวันที่ได้ กล่าว